ดูจังหวะนี้ล็อกสั้นๆโอ้โหไปแล้วดูล็อกสั้นๆแบบนี้นะทุกคน แล้วก็สับไกลแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งล็อกโอ้โหเป็นไงล่ะทุกคนใช้แค่อนาล็อกนะเนี่ยดูอีกจังหวะหนึ่งแล้วก็ล็อกโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โห แนะนำเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไวให้ speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้ผู้ติดตามมากกว่า 20,000 คนแล้วนะครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up.
สวัสดีครับก็ผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนใช้อนาล็อกหลบคู่ต่อสู้นะทุกคนนะโดยไม่ใช้ skill นะใช้ได้กับทุกตัวนะแม้กระทั่งผู้รักษาประตูก็ยังใช้เทคนิคนี้ได้นะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสัก 400 ไลค์นะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะก็ ตอนนี้ก็มีแต่คนดูนะทุกคนนะก็แบบ ตั้ง 80% นะที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะก็ขอคนละ1ติดตามหน่อยนะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ เพื่อทุกคนจะได้ดูคลิปเทคนิคลับอะไรบ่อยๆนะทุกคนนะก็ผมก็จะมาคอยสอนเรื่อยๆนะถ้าทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมก็จะมีกำลังใจในการทำให้ทุกคนดูด้วยนะทุกคน ก็ประมาณนั้นเลยนะขอแค่ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ไม่เยอะมากนะทุกคนนะก็ถือว่าแบบช่วยๆผมก็แล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ไปดูกันเลยครับว่าวิธีการหลบโดยใช้แค่ อนาล็อกนั้นทำยังไงก็ไปดูกันเลยครับอย่างที่ต้นคลิปที่ทุกคนเห็นไปแล้วนะว่าแบบ มันทำยังไงนะถึงหลบแบบนั้นได้นะก็บางคนก็อาจจะแบบ รู้ว่าแค่หักไปซ้ายไปขวาเฉยๆนะก็มันก็แค่นั้นแหละทุกคนแต่ว่า มันจะมีเทคนิคการดูว่าเวลาเราทำนั้นทำยังไงก็ประมาณนี้นะทุกคนนะถ้าเราจะทำเป็นก็อย่างเช่น เรา ได้บอลอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมสมมติเขาวิ่งเข้ามาปุ๊บให้เราหักปุ๊บแบบนี้แล้วก็ speed แบบนี้นะ สมมติว่าเราเลี้ยงอยู่แบบนี้ เขาวิ่งเข้ามาให้เราหักปุ๊บแล้วก็ speed แบบนี้นะก็มันก็จะได้แบบต้นคลิปที่ทุกคนเห็นนะสมมติเราได้บอลมาแบบนี้เราไม่ต้อง speed นะตอนเราหักนะหักมาปุ๊บแล้วก็ค่อย speed แบบนี้หักมาปุ๊บแล้วก็ speed แบบนี้นะทุกคนนะก็ลองไปทำตามกันดูได้มันจะแบบ หักได้ทุก ทิศทุกทางเลยนะทุกคนนะขอแค่แบบตัวที่เขาวิ่งเข้ามามันอยู่แดนไหนแล้วก็หักออกฝั่งนั้นนะทุกคนนะสมมุติว่าเขา มาล่างแบบนี้เราก็หักแบบนี้แล้วก็ไปแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าเขามาด้านบนแล้วก็หักปุ๊บแล้วก็ไปด้านบนแบบนี้ได้เหมือนกันนะเราจะได้ ใช้ทุกทิศทุกทางได้เลยนะทุกคนนะสมมติว่าเขามาล่างแบบนี้เราหักปุ๊บแล้วก็ speed แบบนี้ได้เลยนะเขามาด้านบนแล้วก็หักปุ๊บแล้วก็ speed แบบนี้ได้เลยนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้นะก็น่าจะเข้าใจกันทุกคนนะเทคนิคนี้นะ ก็มือใหม่ก็ควรศึกษาไว้นะทุกคนนะก็คนที่เขาเล่นนานๆแล้วเขาก็อาจจะรู้หมดแล้วนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะผมก็มาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะมันอาจจะแบบไม่ใช่อะไรมากมายนะแต่ว่ามันแบบเป็นจุดสำคัญนะบางคนก็ แบบ ปล่อยข้ามไปแบบนี้นะก็อาจจะสู้คนอื่นไม่ได้ที่เขาแบบเทคนิคแน่นกว่านะที่เขาเล่นจริงๆนะเขาจะชอบใช้กันนะ ก็อาจจะไม่ใช้ skill อะไรเยอะแยะนะแต่ว่าเขาจะใช้แบบ นี่แหละทุกคนบางสิ่งบางอย่างที่แบบคนส่วนใหญ่เขาไม่รู้อะไรประมาณนี้เขา บางทีคนเล่นจริงๆเขาก็รู้นะผมก็ไม่ได้เก่งมากนะแต่ผมก็แบบเล่นมานานแล้วก็อาจจะรู้ว่าอะไรมันทำได้ทำไม่ได้บ้างนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ